สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนครับ เมื่อวานตลาดของเรานะครับ ปิดแบบผสมผสานกันครับ ต้องบอกว่าปิดแบบรอข่าวจริงๆนะฮะเมื่อวานที่อเมริกานะครับก็มีการเล่นข่าวส่วนมากนะครับ นอกจากตลาดหุ้นยังมีการเล่นข่าวเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับจะมีการประชุมครั้งใหญ่เลยนะครับสสในเรื่องของเพดานหนี้นะครับต้องหาบทสรุปให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ทันในส่วนของสิ้นเดือนนี้นะฮะตอนนี้นั้นยังไม่มีบทสรุปเลยนะครับ ก็สร้างความกังวลให้กับตลาดด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่พ้นที่จะขยายเพดานหนี้ไปเรื่อยๆอีกครับ ตามฟอร์มนะฮะอีรอบเดิมนะครับผมว่าแล้วก็มีในส่วนของการรอข้อมูลครับ วันพุธนี้จะประกาศเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาครับ หรือก็คือ CPI นั่นเองนะฮะตอนแรกนั้นที่เราคุยกันนะครับว่าคาดการไว้ที่ 5.2 นะฮะ webinvesting.com นะครับตอนนี้มีการปรับเหลือ 5% แล้วนะฮะครั้งก่อนเรา 5% ครั้งนี้นะครับก็คาดไว้ที่ 5% เช่นกันนะครับตอนแรกที่เราเช็คนะฮะอาจจะเร็วเกินไปมั้งครับตอนแรกเช็คนั้นก็คือ 5.2 นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ 5 แล้วนะฮะก็วันพุธนะครับประมาณทุ่มครึ่งนะฮะใครที่ว่างนะครับก็มาเจอกันในไลฟ์ได้นะครับจะเป็นการไลฟ์เงินเฟ้อไปด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันว่า CPI นั้นจะออกมาเท่าไหร่นะครับใครว่างก็เจอกันในไลฟ์ได้นะครับวันพุธนี้ด้วย 2 ปัจจัยที่กังวลต่อตลาดนะฮะทำให้เมื่อวานนั้นต้องถือว่าเป็นวันที่มี volume นั้นเข้ามาน้อยมากๆเลยนะครับถือว่าน้อยเป็นอันดับ 2 ของปีนี้เลยนะครับก็คือเรียกได้ว่าชะลอการลงทุนแบบชัดเจนแล้วครับก็หุ้นไหนที่ว่ามีปัจจัยดีๆนะครับมีทรายดีๆสัญญาณดีได้รับการอัปเกรดนะครับหรือราคาต่ำไปแล้วเนี่ยนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะปิดในฝั่งของแดนบวกได้นะครับแต่ส่วนของหุ้นที่มีทำไตรมาสไม่ดีครับปัจจัยยังไม่ฟื้นนะฮะก็โดนทำการขายออกแล้วครับนักลงทุนก็ต้องย้ายสินทรัพย์แล้วครับขายออกเพื่อจะไปลงทุนตัวที่ดีกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับเรามาดูเป็นภาพรวมนะฮะหุ้นของเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันบ้างดูได้เลยนะครับผลงานของเมื่อวานครับภาคส่วนแรกครับ Microsoft นั้นลดลงไป 0.64% นะครับแต่ที่มันเด่นที่สุดก็คือ Fortinet นี่นะครับ Fortinet นั้นได้รับการอัปเกรดจาก Bank of America นะครับให้ปรับสัญญาณเป็นว่าควรเข้าช้อนซื้อได้แล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้ราคาจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ Fortinet นั้นเป็นอะไรที่ผมคิดว่าอนาคตมากๆเช่นกันนะฮะเป็นในส่วนของ Cyber Security นะครับการรักษาความปลอดภัยออนไลน์นั่นเองครับพูดง่ายๆอนาคตเราจะอยู่กันที่ภาคส่วนเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับพวก AI อะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างมหาศาลแล้วครับและก็ความปลอดภัยก็ต้องมีนะฮะจากแฮกเกอร์จากข้อมูลรั่วไหลแน่นอนครับบริษัทใหญ่ๆที่ทำ AI ต้องลงทุนในส่วนของ Security แน่นอนนะครับถ้าพูดนะฮะถ้าเป็น Oracle เนี่ยนะฮะผมให้เก่งด้าน cloud นะครับ Adobe นี่เรารู้กันอยู่แล้วครับ ส่วน SNPS นี่นะครับก็เป็น solution เกี่ยวกับชิปซะมากกว่านะครับ Cyber Security ก็พอมีบ้างนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเก่ง Cyber Security จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้แนะนำเป็น Fortinet นะผมว่าน่าจะ number one นะครับในส่วนของที่เป็นแบบ Cyber Security จริงๆนะครับก็เป็นหุ้นที่เก็บยาวได้อีกหุ้นหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวดูราคากันหน่อยครับ Fortinet Inc. นะครับตัวย่อ FTNT ฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 66 เหรียญต่อหุ้นนะครับเมื่อวานได้รับการอัปเกรดครับเลยปรับตัวขึ้นมา 2% นะครับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ 1,600% เลยทีเดียวนะฮะ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ 480% แต่เพื่อนๆดูนะครับว่าลงไปแบบว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยนะฮะแต่ว่าหุ้นแกร่งหุ้นดีก็จะมีการฟื้นตัวได้เร็วและแน่นอนแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาใกล้ที่จะทำไฮเดิมได้แล้วนะครับตอนนี้ 52 week range นั้นก็อยู่ประมาณสัก 90% แล้วครับเพื่อนๆ PE อยู่ที่ 44 นะฮะ อันนี้ต้องยอมรับว่าถือว่าแพงไว้หน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้ามันเป็นในส่วนของภาคส่วนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้นตานะครับ ไม่ได้ว่าแปลกใหม่อะไรนะครับกับ PE 44 แล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะครับ ฟันธงว่าเป็นหุ้นอนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับ เก็บยาวได้ครับ ใครสนใจก็อาจจะพิจารณานะครับ หรือทำ watch list ไว้ก่อนก็ได้ครับ มาดูส่วนต่อไปครับ Semiconductor ครับ ตัวที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ AMD ฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผิดคาดจริงๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า AMD นั้นจะลงด้วยซ้ำนะฮะ เพราะเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าตอนประกาศไตรมาสนะฮะ มีการร่วงลงหนักอยู่ 1 วันนะครับ แล้วก็ได้ทำการฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เอาที่ขาดทุนไปกลับมานะฮะ พร้อมกับกำไรด้วย เพราะว่ามันมีข่าวนะครับว่า Microsoft นั้นจะเข้าลงทุนกับ AMD ครับ ไปเอาชิปเพื่อที่จะไปพัฒนา AI ของเขานะครับ ที่ชื่อว่า Athena ครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับก็มีส่วนทำให้ AMD นั้นมีคนเข้าลงทุนเพิ่มนะฮะ แต่ไปไปมาๆนั้นมีการออกมายืนยันนะฮะข้อเท็จจริงจากทาง Microsoft นะครับว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะฮะยังไม่มีการทำสัญญาหรือพูดคุยใดๆนะครับ AMD ยังไม่ได้ไปนะครับตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะลงแน่นอนนะครับ ไปไปมาๆนั้นกลับได้รับแรงสนับสนุนจากนักลงทุนนะครับ เข้าเก็บราคาช่วงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห แบบว่าขึ้นไปสูงมากนะครับ ขึ้นไปสูงสุดนี่เกิน 6% นะฮะ แล้วก็มีการขายทำกำไรระหว่างวันนะครับ ตัวต่อไปนะครับGoogle นะบวกเข้ามาได้สักทีนะ 2% นะฮะ หลังจากที่ให้ Microsoft ทำ 52 week high ไปแล้วนะครับ ก็นี่ถึงคราวที่เป็น Google บ้างแล้วครับ ลงหนักอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น sideway นะครับ ราคาแบบว่าทรงๆนะครับ เพราะว่าดันไปพลาดตรงที่เป็น AI นะฮะ ออกมาเร็วเกินไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำการ QC แบบอย่างดีนะฮะ เจอ feedback ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับทาง ChatGPT นะฮะ แล้วก็รวมถึงว่าไตรมาสออกมาก็โอเคนะฮะ แต่มีความกังวลไหมก็ยังมีความกังวลอยู่นะครับ ก็เลยทำให้หลังๆนั้นก็คือแพ้ Microsoft ไปนะครับ ในส่วนของผลงานแต่ นี่ก็เริ่มที่จะมีทรายดีขึ้นมาได้สักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ลองลุ้นกันไปยาวๆครับ Google เป็นหุ้นที่เก็บยาวอยู่แล้วนะครับ Entertainment นะครับก็มีฟื้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ Amazon ก็ยังทรงๆอยู่นะครับ EV ครับก็มีบวกกันบ้างนะครับ Travel ยังคงบวกต่อเนื่องนะครับ หุ้นโรงแรม หุ้น Cruise แล้วก็เชนโรงแรมนะครับ รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็การประกาศไตรมาสออกมา ส่วนมากจะทำได้ดีนะครับ Estee Lauder นะครับมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะฮะ เครื่องสำอางนะครับแบรนด์ระดับโลกนะครับ มาดูในส่วนของ Financial นะฮะ เมื่อวานมี Paypal นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ออกมาประกาศไตรมาสแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยจะโสภาสถาพรสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า quarter 2นะฮะค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเช่นกันนะครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นนิดเดียวเองนะครับในส่วนของการคาดการณ์ทั้งปีนะฮะ คือว่าผมให้เนี่ย PayPal นะครับเป็นในส่วนของการที่แข่งกับVisa กับ Mastercard นั้นก็ไกลๆนะฮะ ถึงไม่ใช่บัตรเครดิต แต่ก็เป็นการทำธุรกรรมเช่นกันนะครับ มีการโอนมีการจ่าย มันก็ต้องแข่งกันบ้างแหละนะฮะ เพราะเป็นธุรกรรมอะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับ ก็ Visa กับ Mastercard เนี่ยออกมาแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยครับนะฮะแต่ PayPal นี้ต้องบอกว่าลุ้นหนักจริงๆนะครับ ก็ช่วยสอนให้ผมได้ตระหนักอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหุ้นกันนิดนึงฮะ ตัวย่อ PYPL ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 75 เหรียญต่อหุ้นนะครับเนี่ยฮะหลังจากประกาศไตรมาสนะครับ แล้วก็ปิดตลาดไปฮะหุ้นร่วงเลยครับ 5.76% นะครับร่วงลงไปอีกครับ จากหุ้นที่ต่ำอยู่แล้วนะฮะ PE ตอนนี้บอกว่า โอ้โห กลายเป็นถูกไปเลยนะครับ 15.32 เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีจ่ายปันผลนะครับ 5 ปีนะฮะ เพื่อนๆดูสิครับว่า โอ้โห มันสู้วีซ่ากับ Mastercard นั้นไม่ได้จริงๆนะครับ แม้ว่าจะเป็นหุ้นที่น่าจะไปได้เรื่อยๆ ในระยะยาวนะ พูดถึงเขาก็มีการพัฒนาแพลตฟอร์มอยู่ตลอดนะครับ มี Venmo เข้ามานะครับ แล้วก็มีการ cut cost อยู่นะฮะ ตอนนี้หุ้นนี้ก็ทำให้ผมได้รู้นิดหนึ่งนะครับว่าถ้าสมมุติว่าหุ้นอะไรที่มันไม่จ่ายปันผลเนี่ยนะขึ้นมาสูงๆ ก็ควรจะต้องมีการขายทำกำไรกันบ้างนะฮะ ให้ผมได้กลับไปคิดในส่วนของหุ้นที่เติบโตสูงๆของผมในพอร์ตนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูฮะว่า 5 ปีครับหลังจากที่เคยทำจุดสูงสุดได้ประมาณ 300 ขึ้นไปนะครับ เข้าเก็บเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ โอ้โหกำไรสะสมเยอะมากนะครับไปไปมาๆทนไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าสักวันหุ้นจะขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นมาได้ high เดิมเมื่อไหร่นะครับนี่มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะฮะก็จะต้องมีการขายทำกำไรกันบ้างนะครับ แต่เราก็ต้องมีแผนว่าอะไรที่เราขายทำกำไรมาเนี่ยจะไปต่อยอดอะไรให้มันกำไรยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ 5 ปีมานี่เงินหายหมดเลยฮะหุ้นของปู่นะครับก็บวกขึ้นมา 0.70 นะครับหลังจากที่ทำไตรมาสออกมาได้อย่างแข็งแกร่งนะครับกำไรจากการดำเนินงานนั้นบวกไปกว่า 12% นะฮะยอดเยี่ยมทีเดียวครับ ในส่วนของ Capital Markets นะครับก็ยัง มีความกังวลอยู่นะเพื่อนๆ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ให้เราเก็บ MS นะครับ เพิ่มเติมนะฮะหุ้นปันผลตัวนี้เอาลิลลี่ครับกับเมอร์ก็ยังคงทำต่อไปนะครับ ในส่วนของ 52 week high นะครับไฟเซอร์ก็มีฟื้นขึ้นมาได้หน่อยครับ แต่เป็นประกันนะฮะ UNH กลับปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ELV นะครับที่ผมเพิ่งลงทุนวันนี้เลยนะครับ ไม้ 2แหมนึกว่าจะลงนะครับ กลับกลายเป็นว่าบวกขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ CVS ยังคงลงต่อเนื่องนะครับIndustrial ไปในส่วนของทางลบนะครับ ภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ปิดติดลบนะฮะเยอะที่สุดของวันนี้นะครับ ก็ตอนแรกนั้นเป็นบวกนะครับ เปิดตลาดไปไปมาๆก็มีความกังวลเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ก็เลยทำให้มีการขายออกไปครับ เลยปิดติดลบเลยฮะ อสังหานะฮะที่ต้องบอกว่าเงินเฟ้อนั้นส่งผลกระทบอย่างตรงๆเลยนะครับ ภาคส่วน Energy ครับก็มีการฟื้นตัวได้บ้างนะฮะ แต่ว่าที่เด่นที่สุดเลยก็คือนี่นะครับ OXY ครับ Oxy นะฮะหุ้นของปู่นั่นเอง คือมีข่าวผิดหวังครับผู้ถือหุ้นตอนแรกนะฮะ มีข่าวว่า Warren Buffett ครับ ปู่นี่แหละฮะจะเข้าถือหุ้น Take Control แบบเต็มๆ ในส่วนของ Oxy เลยนะครับ ไปมาๆก็มีการปฏิเสธจากปู่เองเลยนะครับ ว่าไม่ใช่นะฮะยังไม่มีแผนการทำแบบนั้นนะฮะแต่ถึงแม้ไม่มีแผนการนั้นตอนนี้คือ 50%นะครับ ปู่นั้นครอบครองในส่วนของหุ้นนี้ไปเรียบร้อยนะฮะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เลยทีเดียวครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลุ้นกันนะฮะในส่วนของ APD นะครับหุ้นที่อยู่ในพอร์ตช่องด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ในพอร์ตหลักของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ คืนนี้ก่อนตลาดเปิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ทีนี้มาปิดท้ายครับ ตรงนี้เลยฮะโอ้โห เมื่อวานครับ Tyson Foods ครับ TSN ฮะตัวนี้ครับในกลุ่มของที่เป็น Farm Product นะครับก็คือพวกเนื้อสัตว์นะฮะแล้วก็ภาคการเกษตร แต่จะเน้นในส่วนของการเกษตร แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ ติดมาอยู่ 3 ตัวเท่านั้นเองครับ ก็คือ ADM ครับ Archer Daniels Midland นะครับ แล้วก็ Tyson Foods ครับ แล้วก็ Bench นะครับ Tyson Foods นั้นต้องถือว่าเป็นหุ้นที่ใหญ่มากๆนะครับ อันนี้คือบริษัทเขาใหญ่จริงๆนะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะฮะโดยเฉพาะเนื้อวัวเนี่ยแหละครับ จริงๆทำทั้งเนื้อวัว ทั้งหมูทั้งไก่เลยนะครับ จะเก่งทั้งด้านเนื้อนะฮะเนื้อวัวครับ นี่คือใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยนะครับ ทั้งกระบวนการ process นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าสมควรเก็บหรือเปล่าครับ เพราะว่าเข้าสู่ 52 week low ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ Tyson Food นะครับ ตัวย่อ TSN นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 50 เหรียญต่อหุ้นเท่านั้นครับ นี่ฮะ ลดลงไป 16%เลยนะครับ เมื่อวานในวันเดียวเองฮะ เพราะว่าประกาศยอดไตรมาสออกมานั้นน่าผิดหวังแบบสุดๆเลยนะฮะ ขาดทุนด้วยนะครับ ขาดทุนเยอะมาก แล้วก็ปรับความคาดหวังของทั้งปีแล้วก็ไตรมาสต่อๆไปนี่ลงหนักเช่นกันนะครับ ราคาหมูราคาไก่ ราคาเนื้อวัวมีผลทั้งหมดเลยนะฮะทำกำไรได้น้อยลงชัดเจนครับ Tyson Foods นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ CEO นั้นเขาทำผิดกฎหมายนะฮะก็เรียกได้ว่าเสียความเชื่อมั่นไปเลยนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นหรือว่านักลงทุนที่สนใจหุ้นนี้นะครับหุ้นนั้นนะครับไม่ฟื้นเลยนะฮะดูครับมีแต่การเทเทเทอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะฮะติด 52 week low ไปแล้วนะครับ PE ตอนนี้อยู่ที่ 13 ครับแล้วก็มีจ่ายปันผลอยู่ที่ 3.16 นะครับใครจะเข้านะฮะที่เห็นว่าเป็น 52 week low กับ Tyson Foods นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทใหญ่นะใหญ่มากแล้วก็น่าจะอยู่ได้ยาวๆนะฮะแต่บังเอิญว่าหุ้นระหว่าง ADM แล้วก็ BG นะฮะที่เราเพิ่ง present เมื่อกี้เขาทำได้ดีกว่าเยอะนะครับไตรมาสนั้นสำเร็จนะฮะและโดยเฉพาะ ADM ที่ถือว่าทำไตรมาสได้ดีที่สุดนะฮะถ้าเปรียบเทียบ 3 ตัวนี้ ก็ใครจะเข้า 52 week low ก็ต้องพิจารณาดีๆครับว่าสามารถทนถือได้ไหวหรือเปล่ากับการที่จะไปพิจารณาหุ้นตัวอื่นนะครับที่อุ่นใจกว่านะครับหรือว่าเพื่อนๆเขาอีก 2 ตัวนะครับที่ผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับมาครับเรามาทำการเปรียบเทียบกันหน่อยดีกว่านะครับผลตอบแทนรวมนะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นในส่วนของ ADM ครับที่ทำไปได้ดีที่สุดนะครับจริงๆนั้น Tyson Foods นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเขาเป็นหุ้นที่ดีหุ้นหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นหุ้นใหญ่มากๆนะครับตอนแรกนั้นนะครับคิดว่าหุ้นจะทำได้ดีและไปโลดเลยนะครับไปได้ดีกว่า GIS อีกนะครับจริงๆผมให้เขาอยู่ควบคู่ไปกับ GIS กับ Hormel Food นะครับแต่เขาก็มีภาคส่วนที่ทำให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับ ADM นะฮะเนี่ยตอนแรกนี้ฮะกำลังเติบโตได้ดีเลยนะครับแต่ว่าก็มีการเทแล้วก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับทำให้ปีที่ผ่านมาครับก็อย่างที่เห็นนะฮะหุ้นนั้นลดลงไปนั้นยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นเลยนะครับยังหาโมเมนตัมไม่เจอเลยครับส่วน 3 ปีนะครับก็เป็นของ Bench นะครับ 10 ปีเป็นของ ADM นะครับแล้วก็ 5 ปีก็เป็นของ ADM นะครับที่ทำได้ดีที่สุดนะฮะนี่คือในส่วนของ price เท่านั้นนะครับถ้า total return ก็เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันมากนะครับ 5 ปีอยู่ที่เกือบ 100% นะครับ ADM ถ้าเพื่อนๆเน้นในส่วนของทั้งราคาและปันผลนะครับผมสรุปให้เลยครับก็จะต้องเลือก ADM นี่แหละครับซึ่งเป็นผู้นำทางด้านกลุ่มนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงได้เยอะที่สุดใน segment ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าแค่เกษตรถั่วลิสงพืชพันธุ์ธัญญาหารปุ๋ยนะครับก็ยังทำในส่วนของพวก Bio Solution อีกนะฮะทำเกี่ยวกับพัฒนาเรื่องแป้งอีกนะฮะแล้วก็มีพวกน้ำมันอีทานอลอะไรประมาณนี้นะฮะทำกันครบวงจรไปเลยแหละครับมีการลงทุนในต่างประเทศครับทั้งอาร์เจนตินาแล้วก็สเปนด้วยเช่นกันนะครับก็คือเป็นตัวเดียวจบนะฮะทั้งราคาทั้งปันผลนะครับเพราะว่าปันผลนั้นอยู่ในกลุ่มราชาปันผลด้วยเช่นกันนะครับอยู่ที่ 29 ปีนะครับที่ขึ้นปันผลมาตลอดนะฮะไททันฟู้ดนั้นยังสู้ไม่ได้เลยครับแม้ว่าการปรับการเติบโตนั้นจะต่ำที่สุดก็ตามนะครับแต่ว่า ราคาหุ้นก็สามารถช่วยได้นะแล้วก็เก็บได้อย่างอุ่นใจนะครับแม้ว่าจะขึ้นมาน้อยนิดก็ตามฮะแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ว่ามากบลบกันได้ครับสำหรับ ADM นะครับเพราะว่า Payout Ratio นั้นต้องบอกว่าเหลือๆกลุ่มนี้ยังเหลือๆนะฮะ3ตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยครับส่วน BG นั้นต้องบอกว่าในส่วนของ 2-3 ปีหลังนี้ทำได้ดีนะฮะราคาหุ้นนั้นโตดีมากนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของปันผลนี้ก็ยังไว้ใจแน่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งปรับขึ้นมาแค่ 2 ปีเท่านั้นเองนะครับถ้าเราวัดการเติบโตนะครับก็ต้องให้ ADM เนี่ยแหละครับเห็นไหมครับว่ามันเติบโตได้ดีที่สุดนะครับในส่วนของ year over year นะครับ5 ปีนะครับก็โอเคครับดีที่สุดเช่นกันนะครับแต่ในส่วนของ 3 ปีหลังนะฮะก็แพ้ในส่วนของ BG ไปนิดเดียวเองเท่านั้นนะครับส่วน Net Income 3 ปีครับเฉลี่ยก็สูงที่สุดนะครับก็คือเป็นผู้นำแหละฮะสามารถเก็บไปได้ยาวๆครับถ้าโมเมนตัมมันเข้าทางนะครับ ADM นั้นก็ไปได้ทั้งราคาแล้วก็ปันผลครับอุ่นใจครับเก็บไปได้เรื่อยยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่จะยืนยงคงกระพันอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นอาหารของชาวโลกนะฮะแล้วก็ส่งออกไปทั่วเลยนะครับจุดหลักเลยฮะของทางสหรัฐอเมริกานะฮะนะครับบางทีก็อาจจะต้องมีหุ้นอะไรแบบนี้นะฮะเก็บไว้ยาวๆน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยแต่ว่าก็อุ่นใจนะครับก็เติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับในส่วนของ TSN ด้วยนะฮะก็พิจารณากันครับว่าจะเข้าราคานี้เพื่อเสี่ยงหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะลงมาอีกหรือเปล่านะครับกลับกันคือมาเก็บ2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าอุ่นใจกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณากันดูครับช่วงนี้นะฮะ segment นี้ครับค่อนข้างที่จะเป็นโมเมนตัมขาลงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจีนนั้นก็ได้ระงับออเดอร์ใหญ่นะครับโดยเฉพาะ ADM นะครับแต่ก็เป็นการที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนนะครับเข้าเก็บมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีวิกฤตมาก็ไม่สามารถเก็บค่าเฉลี่ยที่ต่ำได้นะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ลองพิจารณากันดูนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ